ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าตนเองประเมินอำนาจพลังรังสรรค์ต่ำไปซึ่งเดิมทีเขาคิดว่าหลังจากกลั่นย่อยพลังจากเม็ดยาจิตวิญญาณคำสาปเรียบร้อยพลังงานที่ปรากฏจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามเขาไม่นึกเลยว่ามันจะหลอมรวมควบแน่นและก่อกำเนิดเป็นจิตวิญญาณคำสาป นับตั้งแต่เฉินเซี่ยงเริ่มทำการฝึกฝนทักษะกลั่นสวรรค์เขาไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน สำหรับการก่อตัวจิตวิญญาณคำสาปในทะเลจิตวิญญาณชั้นที่3สามารถกล่าวได้ว่ามันเกิดขึ้นจากการหลอมรวมของอำนาจพลังรังสรรค์จากเม็ดยา2เม็ดโดยต้องการสลัดตัวให้หลุดพ้นจากการควบคุมของเฉินเซี่ยง หากว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถรับมือการสถานการณ์นี้ได้เขาก็อาจสูญเสียตัวตนเพราะจิตวิญญาณคำสาปที่ก่อเกิดขึ้นใหม่ เฉินเซี่ยงตั้งใจว่าจะใช้กระจกเทพ6วิธีเก็บเกี่ยวภูเขาคำสาปในทันทีที่ออกมาแต่เขาไม่นึกเลยว่าหลังจากออกมาด้านนอกอำนาจพลังรังสรรค์ในร่างกายจะปะทุมควันสีม่วงดำอย่างไม่รู้จบขณะที่เขาไม่สามารถยับยั้งมันได้ เมื่อคนหน้าผากโปนดูดซับหมอกควันสีม่วงดำร่างกายของพวกมันก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วก่อนจะกลายพันธุ์เป็นยักษ์ย้ายขนาดกลาง หลังจากกลายเป็นยักษ์ย้ายขนาดกลางร่างกายของพวกมันก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นและยามนี้พวกมันวิ่งกรูกันไปหาเฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่ง พี่ใหญ่ให้ข้าจัดการเอง น้องสาวเสี่ยวจิงเร่งควบคุมกระจกเทพ6วิถีให้ลอยอยู่เหนือภูเขาคำสาปและเมื่อกระจกเทพ6วิถีขยายขนาดจนครอบคลุมภูเขาคำสาปได้ทั้งลูกน้องสาวเสี่ยวจิงจึงทำการปลดปล่อยพลังดูดกลืนระดับรุนแรง อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงพบว่าการเก็บเกี่ยวภูเขาคำสาปไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเอาไว้ แม้กระจกเทพ6วิถีจะปะทุพลังดูดกลืนระดับรุนแรงแล้วแต่มันไม่สามารถรื้อถอนภูเขาคำสาปออกมาได้ เห็นทีจะต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น ว่าแล้วน้องสาวเสี่ยวจิงก็ควบคุมกระจกเทพ6วิธีทำการเปิดตัวแผ่นภาพมายาจากการท้าพิภพและทันใดนั้นท้องฟ้าเบื้องบนจึงปรากฏดวงดาวจำนวนมาก ดวงดาวแต่ละดวงมีแสงเจิดจ้าสิ่งที่น่าตื่นตาก็คือดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนได้เคลื่อนที่และรวมตัวเป็นกลุ่มดาวในรูปแบบจักรวาลซึ่งภาพมายานี้ได้ปกคลุมไปทั่วป่าเท่าทมิฬ เฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นก็รีบเหาะทะยานขึ้นไปยืนอยู่บนกระจกเทพ6วิถี พลังที่ปลดปล่อยออกมาจากภาพมายาจักรวาลท้าพิภพทรงพลังยิ่งนัก โดยสามารถสะกดอำนาจพลังรังสรรค์ในร่างกายของเฉินเซี่ยงได้ในฉับพลัน เมื่อกระจกเทพ6วิถีเปิดตัวภาพมายาจักรวาลท้าพิภพภูเขาคำสาปก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงครั้นแล้วมันก็ถูกรื้อถอนและลอยเข้าสู่กระจกเทพ6วิถี หลังจากดูดกลืนภูเขาคำสาปได้สำเร็จกระจกเทพ6วิถีก็เคลื่อนตัวไปยังหมู่บ้านเผ่าศูนย์วิญญาณและทำการดูดกลืนภูเขาคำสาปอีกครั้ง เฉินเซี่ยงไม่นึกเลยว่าการปลดปล่อยแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพของกระจกเทพ6วิถีจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังถึงเพียงนี้ ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการของแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพก็ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลว่าเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเพราะมันสมควรมีเงื่อนไขสูงมาก เสี่ยวจิงยามนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าสบายดีพี่ใหญ่ข้าเพียงรู้สึกเหนื่อยล้าเท่านั้นแต่ท่านไม่ต้องกังวลเพราะข้าสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวว่าแต่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ยามนี้ข้าสามารถสะกดอำนาจพลังรังสรรค์ได้ชั่วคราวและจำเป็นต้องทำการสกัดกลั่นอีกครั้ง เฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าเช่นนั้นพวกเราหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อให้ท่านเก็บตัวสกัดกลั่น กล่าวจบน้องสาวเสี่ยวจิงก็ทำการปิดตัวแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพและเมื่อเห็นยักย้ายหน้าผากปนปรากฏตัวนางก็พาเฉินเซี่ยงเหาะทะยานออกห่าง หลังจากภาพมายาจักรวาลท้าพิภพถูกปิดตัวไปได้ไม่นานอำนาจพลังรังสรรค์ในร่างกายของเฉินเซี่ยงก็เริ่มมีการผันผวน อย่างไรก็ตามในครั้งนี้เฉินเซี่ยงสามารถใช้พลังวิถีวิญญาณของกระจกเทพ6วิถีเข้ายับยั้งไว้ได้ อันที่จริงหากเฉินเซี่ยงไม่ใช่ผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรบางทีเขาอาจจะถูกอำนาจพลังรังสรรค์กลืนกินตัวตนไปแล้วก็เป็นได้ พี่ใหญ่ท่านคิดว่าพลังของแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพเป็นอย่างไร น้องสาวเสี่ยวจิงถามยิ้มยิ้มแน่หล่ะว่านางภูมิใจในแผ่นภาพมายาวัฏจักรท้าพิภพเป็นอย่างมาก แผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพช่างวิเศษยิ่งนัก เฉินเซี่ยงกล่าวชื่นชมจากใจจริงข้าไม่นึกเลยว่ามันทรงพลังเพียงนี้ว่าแต่เจ้าทำมันได้อย่างไรหรือ ด้วยการประยุกต์ใช้ทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์กับดวงชะตา6วิถี น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวในอดีตข้าเคยท่องไปในจักรวาลแห่งวัฏจักรท้าพิภพ ดังนั้นข้าจึงมีโอกาสได้พบเห็นภาพหมู่ดาวสุดตระการตา แผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพขับเคลื่อนด้วยการหยิบยืมพลังงานของห้วงจักรวาลใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาตระหนักได้ว่าอำนาจพลังที่ปรากฏไม่ควรมาจากพลังงานของกระจกเทพ6วิถีและน้องสาวเสี่ยวจิง ใช่แล้ว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มการปรากฏของดวงชะตา6วิถีทำให้วัฏจักรท้าพิภพมีกฎพลัง6ประการ สิ่งนี้สามารถกล่าวได้ว่าดวงชะตา6วิถีครอบคลุมทั่วทั้งจักรวาลแห่งวัฏจักรท้าพิภพและเมื่อข้าขับเคลื่อนทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ผ่านดวงชะตา6วิถีก็ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับดวงดาวในห้วงจักรวาลได้ ทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์มีวิธีการควบคุมร่างแยกจำนวนมากในเวลาเดียวกันน้องสาวเสี่ยวจิงประยุกต์ใช้วิธีการนี้เชื่อมต่อกับดวงดาวในห้วงจักรวาลและเมื่อได้รับพลังงานจากดวงดาวจำนวนมาก ก็ทำให้นางมีอำนาจพลังแก่กล้า ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าเท่าที่ฟังก็ดูเหมือนแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพยังอยู่ในระดับเบื้องต้นและเจ้ายังสามารถพัฒนาศักยภาพของมันได้ ใช่แล้ว ปัจจุบันดวงชะตา6วิถียังไม่แข็งแกร่งมากพอมิฉะนั้นข้าจะสามารถหยิบยืมอำนาจพลังได้มากกว่านี้น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เสี่ยวจิงเตาเทพท้าพิภพก็เป็นดวงชะตาท้าพิภพขนาดเล็กเจ้าคิดว่ามันจะสามารถร่วมมือกับเจ้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่รู้เหมือนกันข้าคิดว่าหากต้องการใช้แผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพเพื่อรับพลังจากจักรวาลให้มากขึ้น พวกเราอาจต้องให้เสี่ยวหยวนซินช่วยเหลือ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เฉินหยวนซินอยู่ในวังดวงจิตวัฏจักรและนางก็คือดวงจิตวัฏจักรท้าพิภพหากได้รับการช่วยเหลือจากเฉินหยวนซินก็สมควรบรรลุผลได้โดยง่าย เรื่องนี้เอาไว้หารือกันอีกครั้งปัจจุบันข้าจะต้องสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์อีกครั้ง เฉินเซี่ยงกล่าว จริงสิพี่ใหญ่อำนาจพลังรังสรรค์มีความพิเศษมากข้ารู้สึกว่าท่านอาจไม่สามารถผสานอำนาจพลังรังสรรค์ได้อย่างสมบูรณ์ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ทำไมเจ้าถึงรู้สึกเช่นนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาเองก็มีความรู้สึกเช่นนี้อยู่เหมือนกันแต่ทว่าเขาได้รับแรงกระตุ้นให้บ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ซึ่งมันเป็นแรงกระตุ้นที่มาจากสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรท้าพิภพ นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงรับรู้ถึงการมีอยู่ของสายสัมพันธ์วัฏจักรในร่างกายและดูเหมือนว่าอำนาจพลังรังสรรค์นี้จะเป็นสิ่งที่ปลุกให้สายสัมพันธ์วัฏจักรของเขาตื่นขึ้น นี่เป็นความรู้สึกที่ข้าไม่สามารถอธิบายได้แต่ถึงอย่างไรท่านจะต้องระวังให้มากที่สุด น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวหนแรกที่ข้าสัมผัสถึงอำนาจพลังรังสรรค์ข้ารู้สึกได้ทันทีว่ามันเป็นอำนาจพลังที่อันตรายมาก เฉินเซี่ยงมีความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจพลังรังสรรค์ไม่มากนัก ดังนั้นเขาจึงไม่อาจประเมินสถานการณ์ได้แน่ชัด ท้ายที่สุดอำนาจพลังรังสรรค์ก็เป็นพลังที่ลึกลับแม้กระทั่งเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมันไม่มากนัก กระจกเทพ6วิถีขุดสร้างห้องลับใต้พิภพหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็เข้าสู่เตาเทพท้าพิภพก่อนจะควบคุมให้เตาเทพท้าพิภพจัดตั้งอยู่บนกระจกเทพ6วิถี ด้วยวิธีนี้เฉินเซี่ยงจะสามารถสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ได้อย่างปลอดภัยพร้อมกับที่กระจกเทพ6วิถีเปิดตัวเขตแดนพลังกาลเวลา จากความทรงจำของจิตวิญญาณคำสาปทำให้เฉินเซี่ยงรู้มาว่าทวีปพงไพรทักษิณยังมีภูเขาคำสาปอยู่อีกมากมายและภายในภูเขาคำสาปเหล่านั้นล้วนมีอำนาจพลังรังสรรค์ที่กลายเป็นจิตวิญญาณคำสาป ในยามนี้เขาต้องการจะตรวจสอบว่าภูเขาคำสาปเหล่านั้นยังคงอยู่หรือไม่และหากว่าภูเขาคำสาปกับอำนาจพลังรังสรรค์ถูกเก็บเกี่ยวไปโดยผู้อื่นใครคนนั้นก็สมควรเป็นบุคคลที่อันตรายอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่พลังมากพอต่อการสะกดอำนาจพลังรังสรรค์แต่เขาก็โชคดีที่มีน้องสาวเสี่ยวจิงคอยให้การสนับสนุน หลังจากที่น้องสาวเสี่ยวจิงเก็บเกี่ยวภูเขาคำสาปได้ก็ทำให้นางมีพลังพิเศษที่สามารถสะกดอำนาจพลังรังสรรค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฉินเซี่ยงสามารถรับรู้ถึงพลังพิเศษของน้องสาวเสี่ยวจิงได้อย่างชัดเจนและสาเหตุก็เป็นเพราะเขาเคยเผชิญกับความบ้าคลั่งของอำนาจพลังรังสรรค์มาแล้วนั่นเอง พี่ใหญ่พลังจากภูเขาคำสาปทั้งสองสามารถยับยั้งอำนาจพลังรังสรรค์ได้เป็นอย่างดีดูเหมือนว่าพวกมันจะเป็นสิ่งที่เกิดมาเพื่อยับยั้งอำนาจพลังรังสรรค์โดยเฉพาะ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ใช่ด้วยเหตุนี้ข้าจึงต้องการได้รับพลังของภูเขาคำสาปเพื่อใช้ในการสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ครั้งนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวเสี่ยวจิงข้าอยากให้เจ้าปลดปล่อยเปลวเพลิงโดยที่มีการผสานพลังของภูเขาคำสาปเพื่อที่ข้าจะได้ใช้ในการสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ เข้าใจแล้วขอเวลาข้าคิดหาวิธีการก่อน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวปัจจุบันภูเขาคำสาปทั้งสองถูกหลอมรวมกับกระจกเทพ6วิถีแล้วสิ่งที่ข้าต้องทำก็คือการปลดปล่อยเปลวเพลิงผ่านพวกมัน เรื่องนี้ไม่ถือเป็นเรื่องยากสำหรับน้องสาวเสี่ยวจิงเนื่องจากภูเขาคำสาปไม่ได้มีสติปัญญา ดังนั้นนางจึงคิดว่าจะสามารถหลอมรวมภูเขาคำสาปกับแก่นแท้ของกระจกเทพ6วิถีได้ไม่ยาก สิ่งที่เฉินเซี่ยงจะต้องทำในยามนี้ก็คือการลบล้างสติวิญญาณทั้งหมดที่แฝงเร้นอยู่ในอำนาจพลังรังสรรค์เพื่อยับยั้งไม่ให้มันก่อกำเนิดเป็นจิตวิญญาณคำสาป อำนาจพลังรังสรรค์สามารถก่อกำเนิดจิตวิญญาณคำสาปได้อย่างรวดเร็วและมันเป็นสติวิญญาณที่ชั่วร้ายอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้จิตวิญญาณคำสาปทั้งสองดวงล้วนถูกเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นกลายเป็นเม็ดยาแต่หลังจากเขากลั่นย่อยเม็ดยาเป็นพลังงานมันก็มีการก่อกำเนิดจิตวิญญาณคำสาปดวงใหม่ขณะที่เฉินเซี่ยงเกือบจะไม่สามารถยับยั้งได้ทัน โชคดีที่เฉินเซี่ยงมีประสบการณ์มากมายในด้านจิตวิญญาณยกตัวอย่างเช่นการกอบกู้ความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของเขาให้กับฮังเจียนเทียนหลงจิวเซียวและคนอื่นๆดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็ว วิธีการที่เขาใช้กับอำนาจพลังรังสรรค์ในครั้งนี้มีหลักการคล้ายคลึงกับการกอบกู้เศษเสี้ยวความทรงจำในจิตวิญญาณเพียงแต่ครั้งนี้เขาส่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าไปยังส่วนลึกของอำนาจพลังรังสรรค์ จากนั้นจึงทำการค้นหาและรวบรวมเศษเสี้ยวสติวิญญาณทั้งหมดที่มีโอกาสก่อตัวเป็นจิตวิญญาณเพื่อจะทำการกำจัดทิ้งในขั้นตอนต่อไป ปัญหาเดียวที่เขาติดขัดในยามนี้ก็คือเขาไม่สามารถทำลายเศษเสี้ยวสติวิญญาณได้อย่างสิ้นซากและหากจะทำลายด้วยวิธีการสกัดกลั่นก็จำเป็นต้องใช้เปลวเพลิงที่มีพลังพิเศษจากภูเขาคำสาป เมื่อเฉินเซี่ยงดำเนินการมาถึงขั้นตอนนี้เขาก็ทำได้เพียงหยุดมือและเฝ้ารอความสำเร็จของน้องสาวเสี่ยวจิง แน่ละว่าน้องสาวเสี่ยวจิงไม่ทำให้เขาต้องผิดหวังหลังจากหลอมรวมภูเขาคำสาปเข้าสู่แก่นแท้ของกระจกเทพ6วิถีนางก็ควบคุมกระจกเทพ6วิถีดูดซับพลังงานและปะทุพลังเพลิงผ่านภูเขาคำสาป และแล้วก็ปรากฏเปลวเพลิงประกายแสงขาวเงินเปลวเพลิงชนิดนี้ถูกปลดปล่อยผ่านกระจกเทพ6วิถีก่อนจะถูกควบคุมให้เข้าสู่เตาเทพท้าพิภพ ในที่สุดเฉินเซี่ยงที่เฝ้ารออยู่ในเตาเทพท้าพิภพก็ได้พบเห็นเปลวเพลิงประกายแสงขาวเงินพวยพุ่งพุ่งเข้ามา ประกายแสงขาวเงินที่ปรากฏมีลักษณะคล้ายกับเม็ดทรายจำนวนมากล่องลอยอยู่ในเปลวเพลิงทำให้ดูงดงามไม่ใช่น้อย อำนาจพลังรังสรรค์ยังคงอยู่ในช่องท้องของเฉินเซี่ยงและมีเพียงร่างกายของเขาเท่านั้นที่สามารถยับยั้งมันได้ แม้กระทั่งเตาเทพท้าพิภพก็ยังไม่สามารถยับยั้งอำนาจพลังรังสรรค์ได้เนื่องจากมันสามารถแทรกตัวผ่านผนังเตาเทพท้าพิภพได้อย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงดูดกลืนเปลวเพลิงชนิดพิเศษเข้าสู่ช่องท้องของเขาแม้ความร้อนจะทำให้รู้สึกอึดอัดแต่เขาจำเป็นต้องใช้มันควบคู่กับทักษะกลั่นสวรรค์เพื่อทำการสกัดกลั่นและเผาทำลายเศษเสี้ยวสติวิญญาณให้สิ้นซาก กระบวนการนี้ใช้เวลานานมากแม้เปลวเพลิงนี้จะมีพลังพิเศษจากภูเขาคำสาปแต่ก็ไม่ง่ายที่จะเผาทำลายเศษเสี้ยวสติวิญญาณของอำนาจพลังรังสรรค์ เฉินเซี่ยงใช้เวลาหลายปีจึงเผาทำลายเศษเสี้ยวสติวิญญาณได้ทั้งหมดและหลังจากตรวจสอบจนมั่นใจว่าอำนาจพลังรังสรรค์ไม่มีเศษเสี้ยวสติวิญญาณหลงเหลือเขาก็เข้าสู่ขั้นตอนควบแน่นเม็ดยา ขั้นตอนควบแน่นเม็ดยาก็ใช้เวลานานเช่นกันแต่โชคดีที่เขาดำเนินการภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลาของกระจกเทพหกวิถี จึงคาดว่าช่วงเวลาของทวิพงไพรทักษิณจะผ่านไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ทางด้านของชัยเหลียนและเทพเซียนสรรสร้างทั้งสองยังคงลอบติดตามกลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนอยู่เรื่อยๆ กลุ่มคณะของเทพเซียนอี้เทียนกำลังตามหาสายสัมพันธ์วัฏจักรของเทพเซียนเทียนมู่และเมื่อพวกมันเดินทางออกจากป่าเท่าทมิฬจึงได้มาถึงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ พวกมันเดินทางต่อด้วยการเหาะทะยานเหนือมหาสมุทรและไม่กี่วันต่อมาพวกมันก็มาถึงหมู่เกาะอันมีเกาะแก่งเล็กๆนับหมื่น สิ่งที่น่าตะลึงก็คือใจกลางหมู่เกาะมีภูเขาสีแดงขนาดใหญ่ ภูเขานี้เป็นดั่งก้อนผลึกสีแดงเลือดขนาดมหึมาและมันมีกลิ่นคาวเลือดรุนแรง เทพเซียนอี้เทียนมั่นใจว่าสายสัมพันธ์วัฏจักรของเทพเซียนเทียนมู่ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ทว่ามันไม่ได้นำพากลุ่มคณะเหาะทะยานผ่านหมู่เกาะนี้ไป เนื่องด้วยทุกคนในกลุ่มคณะของพวกมันรู้สึกคุ้นเคยกับภูเขาลูกนี้มาก ใช่แล้วแท้จริงภูเขาลูกนี้ก็คือภูเขาคำสาปอันมีอำนาจพลังรังสรรค์อยู่ด้านใน เทพเซียนอี้เทียนและเทพเซียนสยบสวรรค์ตลอดจนปีศาจโบราณทั้งหลายในกลุ่มคณะล้วนเคยสัมผัสกับอำนาจพลังรังสรรค์มาก่อนแล้วและนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกมันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังแห่งทะเลเทพจักรวาล แน่นอนว่าเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนต่างก็ได้รับอำนาจพลังรังสรรค์เช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งหมดจึงรู้ดีว่ายิ่งได้รับอำนาจพลังรังสรรค์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าเทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะจะต้องเผชิญกับคำสาปที่ร้ายแรงแต่หากมีโอกาสให้เก็บเกี่ยวอำนาจพลังรังสรรค์อีกครั้งพวกมันก็ยินดีจะคว้าโอกาสนั้นไว้อย่างไม่มีลังเล ก่อนหน้านี้เทพเซียนอี้เทียนและกลุ่มคณะรู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังได้รับอำนาจพลังรังสรรค์ ดังนั้นพวกมันจึงตัดสินใจถอนกำลังออกมาด้วยความหวาดหวั่น อย่างไรก็ตามยามนี้พวกมันพบว่าภูเขาผลึกสีแดงดูเหมือนจะมีอำนาจพลังรังสรรค์ทรงพลังยิ่งกว่าแล้วมีหรือว่าพวกมันเพิกเฉยต่อการค้นพบนี้ ห่างออกไปในระยะไกลเทพเซียนสันเศร้าและชัยเหลียนที่ติดตามมาก็ได้พบเห็นภูเขาผลึกสีแดงแล้วเช่นกัน ยามนี้ข้ารู้สึกว่าทวีปพงไพรทักษิณไม่ได้อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่หากแต่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ที่อยู่ในทวีปพงไพรทักษิณ เทพเซียนสรรสร้างถอนหายใจยาวไม่รู้ว่าทวีปพงไพรทักษิณแห่งนี้จะยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ผู้อาวุโสภูเขาลูกนั้นสมควรมีอำนาจพลังรังสรรค์มหาศาลเทพเซียนอี้เทียนและพรรคพวกของมันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้อย่างแน่นอน ชัยเหลียนกล่าวแล้วจึงกัดฟันเมื่อพวกมันได้รับอำนาจพลังรังสรรค์จากภูเขาลูกนั้นความแข็งแกร่งของพวกมันจะทบทวียิ่งขึ้นพวกเราเองก็จำเป็นต้องเก็บเกี่ยวอำนาจพลังรังสรรค์นั้นด้วยมิฉะนั้นพวกเราจะไม่สามารถต่อต้านพวกมันได้ แม้การได้รับอำนาจพลังรังสรรค์จะทำให้ทบทวีความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่มันก็ทำให้พลังคำสาปร้ายแรงขึ้นเช่นกัน เทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนต่างตระหนักดีถึงเรื่องนี้แต่ปัจจุบันทั้งสองไม่มีทางเลือก หากทั้งสองไม่เก็บเกี่ยวอำนาจพลังรังสรรค์พวกเขาก็จะถูกศัตรูฆ่าตายอย่างง่ายดาย อำนาจพลังรังสรรค์ถือเป็นบ่อเกิดความชั่วร้ายอย่างแท้จริง เทพเซียนสรรสร้างถอนหายใจอย่างไรก็ตามยามนี้พวกเราไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆยามนี้ชัยเหลียนกำลังหวังว่าเฉินเซี่ยงจะปรากฏตัวขึ้นในเร็วๆนี้เพราะนางคิดว่าเขาอาจมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจพลังรังสรรค์มากกว่านางกับเทพเซียนสรรสร้าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ